น่ารักแสนซนจริงๆนะคะ การเดินทางกลับมาไทยนะของน้องลิสเมื่อวาน ก็มีหลายประเด็นให้เป็นที่พูดถึงนะคะ และหนึ่งในนั้นเนี่ยแหละค่ะ ความเป็นกันเองกับพี่วอนแจอย่างนี้นะคะ เล่นกันไปหยอกกันไปนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่เล่นกันขนาดนี้นะ แล้วก็มีภาพออกมาน่ารักน่ารักมาก เพราะว่าคนที่ถ่ายเนี่ยเป็นแฟนคลับขาประจำเลยนะคะ เป็นลิลลี่ตัวจริงเลย ซึ่งก็นี่แหละเป็นกำลังสำคัญนะคะ ที่เขาเอาภาพเนี่ยมาลงให้เราดูอยู่บ่อยๆ ก็สนิทถึงขั้นที่น้องลิสเนี่ยถ้ามีเวลาอย่างเงี้ยก็จะเดินทักทายพูดคุยกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สนิทจนขนาดพี่วอนแจก็ร่วมวงเมาส์มอยด้วยเลยทีเดียวนะ ลองดูภาพค่ะ พี่แฟนคลับเดินประกบอยู่ซ้ายมืออย่างที่เราเห็นเนาะ ก็เมาส์มอยกันค่ะ โอ้โห หัวเราะคิกคักๆแบบนี้เลย พี่วอนแจก็ร่วมเมาด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพี่แฟนคลับน่ารักมากนะ มีการเดินเว้นระยะห่างน้องด้วยนะคะ เพื่อพูดคุยแล้วก็ให้พื้นที่กับน้องอ่ะ น้องเราก็เดินแมนสุดๆเร้าใจอย่างนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งอีกสิ่งที่ได้รับคำชมมากๆเลยก็คือมีภาพที่น้องลิสเดินกอดคอพี่วอนแจไปอย่างนั้นเลยนะคะ คือ สนิทขนาดนี้นะ คือใครได้เป็นเมเนลิซ่านี่คือโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่น้องเป็นกันเองแล้วก็แบบไปไหนมาไหนเหมือนเพื่อนกัน ซึ่งแอดว่าความลงตัวก็คือดี พี่วอนแจเป็นผู้ชายหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มีอลิสเป็นผู้หญิง คือเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ก็ดูจะเข้าได้กับทุกสถานการณ์ที่จะช่วยเหลือน้องเลยอะ่ะ คือพี่วอนแจเนี่ยก็เป็นแมนนะ ลากกระเป๋าแบกไป4คูณ100แข่งโอลิมปิกตลอด ส่วนอลิสก็คือเป็นเหมือนเพื่อนสาว เชื่อว่าเวลาแต่งตัวออกงานเนี่ย อลิสก็สามารถเห็นได้ทุกสิ่งอัน <laughs> ห้ามคิดลึกเขาทำงานกันนะคะ หยิบจับอะไรช่วยน้องได้ทั้งหมด อันนี้ก็คือเป็นความโชคดีแหละ แล้วก็เท่าที่เห็นนะคะ ทุกคนมีมิตรภาพที่ดีกับน้องลิสมาก ส่วนหนึ่งนั่นก็คือน้องก็ดีด้วยมากจริงๆกับพี่วอนแจแล้วก็อลิสนะคะ เรียกว่าน้องมีอะไรเนี่ย manager ฉันต้องไม่อายใครแบบนี้เลยนะคะ ให้ gift ตลอดส่งของขวัญให้ตลอดไม่ว่าจะหน้าฤดูกาลไหน หรือว่าคอลเลกชันอะไรใหม่ออกมาเนี่ย ไม่มีเลยนะ ที่ผู้จัดการของฉันสองคนจะไม่มีนะคะ เผลอๆคือถึงขนาดที่แบรนด์เนี่ยส่งให้คนสนิทน้องลิสด้วยซ้ำนะคะ เหมือนทำนองว่า ให้ลิซ่าจ้าเป็นโควต้า อยากให้ใครก็เอาไปแจกได้เลยแบบนี้นะคะ นี่คือความน่ารักแล้วก็สิ่งที่น้องลิสมอบให้ โดยที่ไม่ได้มาแบ่งเชื้อชาติอะไร แต่ทุกคนถ้าดีกับน้อง เป็นคนที่ดูแลน้อง น้องก็ service ประดุด คือประหนึ่งรวมกับประดุดนะคะ ประหนุน เพื่อนซีแบบนี้เลย นี่คือความน่ารักของน้องลิสนะคะ ได้เวลา PR นะคะ นี่ซ้ายมือนะคะจะเป็นป้ายอะไรต่างๆค่ะ เพราะว่ามีสมาชิกของเราบอกเพิ่งเป็น Blink ค่ะ ไม่ค่อยรู้อะไรขอถามหน่อย เสื้อเป็นป้ายอะไรก็คือป้าย แบ็คพิงลิขสิทธิ์แท้แบบนี้เลยนะคะ รุ่นสีดำนุ่มนิ่มมากๆเลยนะ สีดำกับสีขาวเนี่ยจะลายเดียวกันแค่คนละสีนะจ๊ะ คนละสไตล์ ส่วนสีชมพูจะเป็นรุ่น Pink Venom ค่ะ ข้างหลังจะเป็นลายสาวๆนะ รีวิวจุกๆแบบนี้เลยก็คือมันมุ้งมิ้งน่ารัก ใครสนใจก็สอบถามมาได้ยังมีทั้ง 3 สีนะคะ แต่บางไซส์ทยอยหมดแล้วนะคะ ติดต่อไลน์ Apinews ช่องทางเดียวนะจ๊ะ ทิ้งท้ายค่ะ มาดูกันที่ภาพคลิปลงบันไดเลื่อนนะคะของควีนค่ะ ที่รังสรรค์ให้บันไดเลื่อนกลายเป็นรันเวย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับท่า pose ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ pose แล้วก็ act ได้ทุกที่จริงๆนะ ดีไม่หมุนตัวหนึ่งรอบ full turn หนึ่งรอบอะไรแบบนี้นะคะ อย่าชวนคุยบนบันไดเลื่อนอันตรายจริงๆ เพราะกลัวน้องลิสเผลอเต้นออกมานะคะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับสาวน้อยของเราคนนี้นะจ๊ะ วันนี้รอติดตามกันตลอดทั้งวันค่ะว่า จะมีภาพน้องเดินทางไปไหนออกมาหรือเปล่านะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงก็กด sub เนาะกด sub กดกระดิ่ง Apinews ไว้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่กดเนี่ยมันจะเห็นคลิปช้าเห็นที่หลังเพื่อน ถ้าเกิด add มาแบบด่วนๆแล้วก็จะไม่เห็นอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างกด sub กับกดกระดิ่งก็คือกด sub ติดตาม แต่กดกระดิ่งก็คือเตือนเลย ถ้าคลิปมาคือฉันเห็นก่อนอย่างนี้นะจ๊ะ เอาไปเมาส์กับญาติได้ว่าโอ้ยฉันเห็นแล้วจะดูแล้ว <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ